ในรอบ ปีที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเกิดอาเพศกับประเทศหรืออย่างไรครับมีเรื่องฉาวโฉ่ทุกเดือน ให้ชาวพาราได้สนุกปากกันไม่เว้นแต่ละวัน คราวนี้ก็เป็นเรื่อง ผิดลูกผิดเมียเขาครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่องน่าแปลก ไอ้เรื่องผิดลูกผิดเมียนะครับเรื่องสมภารกินไก่วัด เรื่องตาเฒ่าชอบกินเด็กนะฮะหรือว่าเรื่องไก่แก่แม่ปลาช่อนแล้วก็ชอบขบเคี้ยวกระดูกอ่อน เรื่องสีกาศึกพระแบบนี้นะครับสังคมไทยก็มีมากจริงๆครับ ถ้าติดตามข่าวสารรอบโลกก็พอจะอนุมานได้ว่าเรื่องแบบนี้เมืองไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ก็ไม่รู้สาเหตุจริงๆครับว่ามันเกิดจากอะไร ใครจะลองทำเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์นะฮะด้านจิตวิทยาหรือด้านครอบครัวก็น่าสนใจทีเดียวครับ เรื่องนี้ประมาณว่ามีการแอบไปกินตับเมียของเขาครับ ถ้าเป็นคนธรรมดาก็คงด่ากันแล้วก็ตบตีกัน ในละแวกบ้านนะเจ็บมากเจ็บน้อยแล้วก็ว่ากันไปแล้วก็เลิกรากันไปแต่รอบนี้ดังครับเพราะว่าแมวขโมยนะเป็นถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรีครับ แถมมีการบอกใบ้ว่าเป็นคนที่ ชาวกระทรวงมหาดไทย รู้จักกันดีครับ ไม่ใช่รองนายกอบตนะครับห้ามยังไงก็ดังครับ ปิดยังไงก็ไม่มิด แถมว่า ท่านรองนายกนี่ก็อายุตอนนี้ก็ร่วม80ปีแล้วครับ ไม่น่าเชื่อแต่ก็น่าเชื่อครับหรือว่าจะลองอิทธิฤทธิ์สวมหมื่นปีหรือว่าไปได้ถังเช่าหรือว่าพลังช้าง จากยาดองประเภทโดไม่รู้ล้มก็ไม่อาจทราบได้ครับ เรื่องนี้ก็คงต้องยก เครดิตให้กับทนายตั้มครับทนายรูปหล่อเล่นคดีตามกระแสนะฮะก็ต้องยอมรับเรื่องความสามารถเฉพาะตัวในการทำตลาดของทนายครับ ทนายตั้มก็ทำตามหน้าที่ทนายครับ เปิดเรื่อง ออกมา ข้างนอกให้คนไทยที่ชอบรู้เรื่องชาวบ้าน ก็ถือว่าเป็นคนกล้าอย่างหนึ่งครับ นักข่าวก็อยากรู้ FC ก็อยากรู้นะฮะ ทนายตั้มแกก็วางฟอร์มแถลงข่าวเฉียดไปเฉียดมาให้สยิวเล่น แต่ว่าคอข่าวนะครับพอฟังการแถลงก็คงเดาไม่ยากครับว่าตาเฒ่า ที่ย่องแอบไปในท้ายครัวของเขาก็คือใคร แล้วก็อีกเดือนสองเดือนก็คงชัดเจนครับเพราะว่าทนายตั้มเองก็บอกว่าได้ยื่นฟ้องหย่าแล้วก็เรียก ค่าสินไหมจาก ท่านรองนายกซึ่งเป็นชู้ ไปที่ศาลเยาวชนเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องแบบนี้คนจะเกิดนะครับแดดจะออกฟ้าจะผ่านะอุจจาระจะแตกก็คงไม่มีใครห้ามได้ เมื่อถึงเวลาขึ้นศาลก็คงรู้กันทั้งประเทศแล้วครับไม่ต้องเดากันอีกต่อไปแต่วันนี้ คนที่เป็นข่าว ก็รีบเผลอออกมาปฏิเสธทันทีครับน่าจะกินข้าวไม่อร่อย ก็แม้จะที่นอน จะแพงแสนแพงก็ไม่มีทางหลับสนิทหรอกครับ ในทางกฎหมายก็ไม่มีประเด็นอะไรมากมายครับ ถ้ามีหลักฐานเช่นภาพถ่ายเป็นคลิป หรือข้อความที่ศาลเชื่อได้ว่ามีอะไรกันอย่างว่า ศาลก็คงสั่งให้หย่าครับส่วนค่าสินไหมนะฮะ จากการเป็นชู้ก็ต้องจ่ายครับ มากน้อยแล้วแต่หน้าตาครับ ถ้าหน้าใหญ่ก็จ่ายเยอะเป็นธรรมดาแต่ว่าจากประสบการณ์ของผมนะครับ ดูอาการของคู่กรณีแล้วเนี่ยดูแล้วก็ไม่ท่าที่จะต้อง ให้นักข่าวไปรอหรอกครับ ผมว่าน่าจะมีการแอบเจรจากัน ด้วยดีซะมากกว่าแล้วก็ชดใช้กันไปตามสมควรนะแล้วก็จบแบบสบายๆนะฮะทนายก็ขึ้นศาลรอบเดียวก็คือคงไปถอนฟ้องแล้วมั้งครับคดีแบบนี้บ่องตรงครับ ยิ่งหน้าใหญ่ทนายยิ่งชอบ เป็นคนกลางอย่างเดียวครับเรียกว่าหมูหกใส่ปากเลยครับส่วนเรื่องคุกนั้นไม่ต้องพูดครับเพราะเป็นคดีแพ่งนะฮะ ไม่ต้องไปโรงพักให้เสียเวลาหรอกครับ แต่ว่าโทษทางสังคมอันนี้ก็ตกนรกทั้งเป็นนั่นแหละครับยิ่งใหญ่ก็ยิ่งจุกนะฮะป่านนี้ ไม่รู้ว่าจะคุยกับเมียรู้หรือเปล่านะฮะจะมองหน้าลูกสนิทใจหรือเปล่า อยากไปกินข้าวกับลูกน้องเก่าก็ไม่น่าที่จะกล้าไปแล้วนะครับ พูดได้ว่าจากนี้ไปชีวิตคงจะบัดซบไประยะใหญ่ๆแล้วล่ะครับ โทษทางสังคมผมว่ามันรุนแรงกว่าโทษในคุกนะครับ ติดคุกออกมาถ้าทำดีนะฮะคนไทยก็ชื่นชมครับยิ่งไปบวชพระออกมาแล้วก็ทุกอย่างอภัยให้หมดครับ ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าเป็นอดีตสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็คงจะว่ากันไปตามการเมืองนะครับ แต่การเมืองไทยนั้นต่อให้ กู้บรรลัยนะฮะโง่แสนโง่นะฮะหนังสือสมบัติผู้ดีก็ไม่ได้อ่าน ก็ยังมีคนรักลุงมันนะครับเพราะที่รักเพื่อไทย เขาก็แก้ตัวให้อดีตรองนายกครับ คนเกลียดเพื่อไทย ก็หาเหตุซ้ำเติมนะฮะก็เป็นธรรมดาไม่มีนัยยะอะไรหรอกครับ เรื่องผู้หญิงเป็นปัญหาโลกแตกครับ มาร์คแอนโทนี ก็สิ้นชื่อเพราะคลีโอพัตรา ตังโตะผู้เหิมเกริมที่กล้าข่มเหงข่มขู่ พระเจ้าเฮียนเต้นะ ก็ต้องตายเพราะลิปโป้เนื่องจาก มารยาของเตี้ยวเซียนครับ ยันตะที่มีผู้คนไทยนับถือในยุคก่อนว่า น่าจะเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดก็ สิ้นสภาพเพราะสีกะพระมิสุโอะ ที่คนไทยชื่นชมมาเป็นพระญี่ปุ่น อยากจะฟังมากกว่าพระไทยครับ สุดท้าย ยอมแพ้นะขอสึกไป อยู่กับสีกาดีกว่าก็เรียกว่า มี ผู้ชายหรือ คนดังมากมายนะครับต้องตายเพราะอิสตรี ที่อยู่ผิดที่ผิดเวลาก็ขอเตือนสติพี่น้องนะฮะไม่เพียงแต่ผู้ชายครับ ผู้หญิงวันนี้ก็มีคดีกินเด็กเกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็โปรดตระหนักนะฮะอย่าคิดว่าล้อเล่นกับกิเลส ทั้งบุรุษทั้งสตรีครับมีสิทธิ์ชีวิตจบไม่สวยครับ สตรีนั้นเป็นสิ่งสวยงามเป็นสิ่งจะลงใจ แต่ก็สามารถทำลายกำลังใจได้ทุกเวลานะฮะเป็นดอกไม้สวย แล้วก็เป็นยาพิษ รอบๆตัวเลยครับก็ขอบอกนะฮะ เล่นกับไฟ ไม่โดนไฟลวกไฟก็ไหม้ครับ แต่เล่นกับสตรีที่ผิดทำนองคลองธรรมนะก็สุดแสนจะอันตราย เว้นแต่ท่านที่เป็นนักการเมืองใหญ่อมตะแอบได้มีคนอื่นนะ ไม่รับเป็นเมียแต่รับลูกนะครับหรือว่านักการเมืองจรกา น้ำตาจระเข้ที่แอบกินเมียเพื่อนจนเพื่อนยกเมียให้อย่างนี้ก็เป็นข้อยกเว้นครับถ้าไม่แน่จริงก็โปรดอย่าขแหงหาน ไปยุ่งกับสตรีที่ไม่เชียร์เมียเราเลยครับ เรื่องนี้นะฮะก็แถมนิดนึง ก็มีข้อสังเกตครับว่า ภาพเซลฟี่นี้ฝ่ายหญิงเป็นคนถ่ายเป็นส่วนใหญ่ครับอดีตรองนายกก็ได้ไปแจ้งความ ในข้อหา ฉ้อโกงกันทั้งครอบครัวแล้วครับเรื่องนี้ก็ แค่บอกให้คิดครับว่า คงจะมีความลึกลับซับซ้อนพอสมควรครับ